OK Google ไปเซ็นทรัลลาดพร้าว
โอเค เซ็นทรัลลาดพร้าว
OK Google เปิด YouTube
กำลังเปิดยูทูบ
Wow.
สอนทำให้จอ Android ใช้คำสั่งเสียง OK Google และ Hey Google บนหน้าจอ Android 13 นิ้ว MICHIGA nova90 สามารถทำให้รับคำสั่งเสียงภาษาไทยได้ การใช้งานทำยังไงติดตามชมได้เลยครับ สำหรับในคำสั่งเสียงนะครับของ OK Google แล้วก็ Hey Google นะครับ เป็นการใช้งานในตัวแอปที่มีชื่อว่า Google Assistant นะครับ หรือในระบบ Android เนี่ยก็มีอยู่แล้ว เราโหลดแอปนะครับตัว Google Assistant นะครับจาก Play Store กันก่อนเนี่ยเป็นตัวนี้ ก็จะขึ้นเป็นการรับคำสั่งเสียงแบบนี้นะครับ ซึ่งสำหรับการ setting นะครับ เมื่อเราลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราไปที่ Google นะครับ ลงชื่อในส่วนของตัว Gmail ให้เรียบร้อยนะครับ ในบริเวณนี้นี่ครับ ลงชื่อ Gmail ปุ๊บนะครับ เลื่อนลงมาไปที่การตั้งค่า ไปการตั้งค่าเสร็จนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยไปที่คำว่า Google Assistant นะครับ นี่นะครับคำสั่งเสียง OK Google นะครับ เราก็ทำการกดเปิดตรงนี้นะครับ ให้เปิดการทำงานนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราไปที่ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ รับคำสั่งเสียงของเราได้ก็คือเป็นการฝึกเสียงนะครับ ลองดู เขาจะให้เราพูดนะครับ OK Google พรุ่งนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง ตามที่เขาบอกเลยนะครับ OK Google ตั้งตัวจับเวลา 5 นาที Setting นะครับ Hey Google โทรออก Hey Google ช่วยเตือนให้รดน้ำต้นไม้ทุกวันจันทร์หน่อย ทุกท่านต้องใช้เสียงของทุกท่านนะครับ มาทำการ setting ในลักษณะนี้นะครับ และกดถัดไป นี่นะครับ การบันทึกเสียงต่างๆ ไว้ที่หลังนะครับ เพื่อให้ตัวนี้เนี่ยใช้คำสั่งเสียง Hey Google ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่างานติดตั้งเนี่ยเมื่อใช้งานเป็นยังไง ติดตามชมได้เลยละครับ ที่สำคัญนะครับ เรายังสามารถใช้คำสั่งเสียงกับ Google Assistant ได้ เช่น Hey Google เปิด YouTube
กำลังเปิดยูทูบ
แบบนี้ได้เลยครับ หรือว่า Hey Google เปิด Google Map โอ้โห ทันสมัยมากนะครับ กับ MICHIGA nova90 ไว้มาลองเล่นฟังก์ชันเหล่านี้ได้นะครับ ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทำให้ตัวจอ Android รับคำสั่งเสียง OK Google และ Hey Google ผ่านโปรแกรม Google Assistant นะครับ ซึ่งสำหรับในตัวหน้าจอตัวนี้เนี่ยเป็นจอ Android MICHIGA nova90 นะครับ เป็นจอ Android 13 นิ้วที่สามารถหมุนได้แบบนี้ ซึ่งสำหรับใครนะครับสนใจเนี่ยก็มาทดลองเล่นได้ที่ร้าน P1 Car Audio 12 สาขาทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ที่สาขากรุงเทพเนี่ยอยู่ที่ลาดพร้าว 87 ตรงข้ามกับเซเว่นแยก1เลย ก็สามารถกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อติดตาม trick การใช้งานตัวจอ Android ที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นได้ที่ปุ่ม subscribe นะครับ ปุ่มล่างซ้ายตรงนี้เลย ปุ่มสีแดงนะครับ หรือว่าใครนะครับสนใจเนี่ยก็สามารถโทรมาหาเรานะครับ ได้ที่เบอร์ 029323485 ครับ 0845244433 เยี่ยมชมเว็บไซต์ของทางเรานะครับ ดูสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ www.carpromarket.com หรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนกับทางเรานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการติดตั้ง และวิธีการใช้งานตัวจอ Android ที่หลากหลายแบบนี้ได้นะครับ ที่ ID Line @pone ถ้าชื่นชอบนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ และอยากดูการใช้งานตัว MICHIGA nova90 แบบเต็มๆเนี่ย กดที่ปุ่มตัว i มุมบนขวานะครับ ก็จะมีการใช้งานแบบเต็มๆมาให้ได้รับชมกันเลยสำหรับในวันนี้นะครับ ผมแมทธิวต้องขอตัวลาไปก่อนกับตัว Nova 90 กับคำสั่งเสียง Google Assistant Hey Google และ OK Google การใช้งานเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยนะครับ และไปติดตามกันนะครับว่าในคลิปต่อๆไปเนี่ย ผมจะรีวิวอะไรกันอีก และจะมี trick การใช้งานตัวจอ Android แบบใหม่ๆ อะไรอีกนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ